เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะในที่สุด NPC จับสัตว์ก็กลับมาแล้วนะฮะนี่ครับผมถามว่าNPC จับสัตว์มันคืออะไรนะครับ NPC จับสัตว์เนี่ยตอนนี้ก่อนหน้านี้มันมีปัญหานิดนึงก็คือไอ้ NPC ตัวนี้นะผมมันโดนทุบบ้านทิ้งแล้วก็หายไปเลยนะครับไม่เอากลับมาด้วยนะฮะมันก็เลยเกิดภาวะที่เรียกว่าไข่บาโฟแพงนั่นเองนะฮะนี่คือราคาที่จับบาโฟของเซิร์ฟเฟย่านะครับผมอยู่ที่ประมาณเนี่ย 1M นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยบอกได้เลยว่าการที่จะได้ที่จับไอ้ Book of the Devil มาเนี่ยนะครับผมมัน drop จากมาดุกนะครับที่อยู่ในสฟิงค์ชั้น3นะฮะซึ่งมันก็มีปริมาณใช้ได้เหมือนกัน65ตัวนะครับผมแต่ปัญหาคือคนไม่ค่อยไปเก็บเลเวลที่นั่นกันมันก็เลยออกมาในตลาดน้อยนะครับผมเลยราคามันก็เลยแพงนะผมแต่วันนี้นะครับผมในที่สุดก็เล็งเห็นปัญหาว่า เอา NPC กลับมาดีกว่านะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่า NPC มันอยู่ตรงไหนนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะก็วาร์ปก่อนเลยนะครับไปที่ Izlude นะฮะปุ๊บพอวาร์ปมาที่ Izlude ปุ๊บนี่เดินเข้าไปเลยนะผมมันอยู่ในร้านยานะฮะ เดินออกไปด้านซ้ายมือนะครับ ปุ๊บตรงนี้นะฮะผมแล้วก็เดินลงมาด้านล่างครับผมนี่ NPC มาแล้วครับผม Monster Tamer นะครับเขาจะรับแลก3อย่างด้วยกันนะผมก็คืออันแรกก็คือ Book of Devil นะครับผมหรือว่าที่จับบาโฟนั่นเองนะครับผมโดยที่จับบาโฟเนี่ยใช้ตัว O Magic Book 1 อันแล้วก็ตัวเหงือกอะนะครับผมเหงือกจากซอมบี้นะครับผม2อันนะฮะแล้วก็เป็นนี่ครับเป็นที่จับมูหนักนะครับผมใช้ O Portrait 1 อันนะครับแล้วก็เป็น Hollow of Tide นะครับผมหรือว่าตัว Octopi นั่นเองนะผมที่จับออกนะครับ ใช้ตัวตาเลดิกนะครับผม1อันแล้วก็ Scorpion Tail 1 อันนะครับผมก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นที่จับสัตว์ที่ NPC ตัวนี้รับแรกครับผมคือเขาเอากลับมาแล้วแต่ก่อนนี่คือมันอยู่ในบ้านบ้านหลังหนึ่งในอิสลูดนั่นแหละแล้วบ้านนั้นน่ะโดนย้ายออกไปไหนก็ไม่รู้นะผมแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็หายไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ GM น่าจะแบบกักตัวเสร็จแล้วปลอดภัยครบ15วันแล้วนะครับผมก็เอากลับเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จริงๆมันเกิน15วันไปแล้วนะถามว่าNPC เข้ามามันมีผลอะไรผมอย่างแรกเลยครับที่จับบาโฟเมื่อกี้ใช่ไหมอันละ M น่าจะลดลงนะครับผมเพราะอันละ M นี่คือราคาแบบ drop จากมาดุกล้วนๆนะครับตอนนี้นะครับสามารถไปหา O Magic Book มาแลกได้แล้วนะครับซึ่ง O Magic Book เนี่ยก็สามารถหาได้จากพวกไลเวิร์ดบัตทูรี่นะผมไลเวิร์ดแม่มดซีน็อกนะครับผมก็ใครที่มีอยู่แล้วนะสามารถเอามาแลกได้หรือว่าตัวเลือดเรดิกเองนะครับซึ่งน่าจะมีกันเยอะแยะเลยสำหรับใครที่ไปเรดิกบ่อยๆนะฮะก็สามารถเอามาแลกได้เหมือนกันนะผมที่จับออก3ตัวเนี้ยนะผมแต่ละตัวมันมีความสามารถของมันก็คืออย่าง Orc Warrior เนี่ยถ้าเราเลี้ยงไปแล้วมันสนิทสนมเนี่ยมันจะได้ Attack 10 หน่วยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะผมช่วยในการเพิ่ม Attack นะฮะส่วน Bapho Jr เนี่ย อันนี้มันไม่ได้เลี้ยงเอาคุณสมบัตินะครับผมแต่มันเลี้ยงเอา ตัว combo กับหมวก Bapho Jr นะฮะนี่ครับ Bapho Jr เนี่ยมันเลี้ยงไว้ combo กับหมวกนี้นะครับผมนี่ The 666เนี่ยนะครับคือถ้าเราเลี้ยง Bapho Jr แล้วสนิทสนมเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการติด Adrenaline Rush ให้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงก็คือหวังอันนี้แหละนะครับผมไม่ได้หวังตัวคุณบัตของบาโฟเองหรอกนะครับส่วนมูนักเนี่ยก็ถ้าเลี้ยงแล้วสนิทเนี่ยก็จะได้ INT 1 DEF 1นะครับผมคือโดยสรุปแล้วไอ้3ตัวนั่นน่ะดีสำหรับคนที่ไม่ต้องการ combo นะผมคือได้ attack ไปเลย10หน่วยนะผมส่วน Bapho Jr เนี่ยเหมาะกับคนที่มีหมวก Bapho Jr อันนี้อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถเอามาเลี้ยงได้ส่วนมูนักนี่เฉยๆนะผมอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับสำหรับใครที่มีของอยู่แล้วนะผมก็ลองเอามาแลกดูนะครับเอาไข่บาโฟไปขายได้นะฮะก็ยังมีคนใช้ไอ้หมวก Adrenaline Rush นี้อยู่นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ